สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับแม่หมอเอกอีกครั้งนะคะ ใครไม่เคยกดติดตาม subscribe สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งได้นะคะ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีดูตามปฏิทินไทยนะคะ คลิปนี้จะเป็นภาพรวมนะคะของดวงปี สองห้าหกสอง ซึ่งคุณสามารถไปดูคลิปของดวงความรักได้นะคะ โดยเอ๊ะทำแยกไว้ให้ต่างหากแล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ซึ่งจะแบ่งตามธาตุนะคะ ดินน้ำลมไฟค่ะ คลิปนี้เริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะ เปิดไพ่มาสิบใบ เดี๋ยวเอ๊ะอ่านชื่อราศีแล้วก็ธาตุนะคะ ที่มีอิทธิพลเข้ามาในชีวิตของคุณในปี หกสอง นะคะ น่าจะเป็นชาวธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟนะคะ ที่เห็นหลักๆแล้วก็ชัดเจนนะคะ ธาตุดินเนี่ยอันดับหนึ่งน่าจะเป็น มังกรกับกันนะคะ แล้วก็ธาตุไฟก็พวกราศีสิงห์นะคะ ทีนี้ว่าอาจจะเป็นคนรักก็ได้ คนคุยหุ้นส่วน คนรักเก่า connection ได้หมดนะคะอ่ะเรามาเริ่มอ่านเรื่องความรักกันก่อนนะคะ ความรักเนี่ยเปิดมานะคะ มี Knife ถึงสองใบนะคะ มีเจ็ดถ้วย เรามั่นใจว่าคนโสดเนี่ย ชาวพิจิกธาตุน้ำไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนคุย มีคนคุยแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่า ใน energy ของปี หกสอง เนี่ยอาจจะเป็นระยะลักษณะที่ว่าคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้นะ คุณยังได้ไพ่หกถ้วย ที่มาพร้อมกับเก้าดาบนะคะ ยังคิดถึงคนเก่าอยู่เลยอะ่ะ ยังแอบหวังนิดๆว่าคนเก่าจะกลับเข้ามานะคะ ฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ของคุณมันเลยยากนิดนึงนะ ออยู่ที่คุณแล้วกันนะคะว่าจะ สนใจหรือว่าจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองไหมนะคะ ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ก็ อาจจะมีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจหรือว่าลงทุนช่วยเหลือกันนะคะ ใครที่เริ่มอยู่ในวัยทำงานแล้วอาจจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่เออเรามาลงทุนทำอะไรด้วยกันไหมนะคะ แต่ว่าในที่นี้นะคะน่าจะเป็นเน้นเลยสำหรับ พิจิกกับพวกชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็ได้แก่เมษสิงห์ธนูนะคะ ในเรื่องของการงานเอ๊ะขออนุญาตข้ามมาในเรื่องของการงานไปแบบเร็วๆนะคะ เพราะความรักเอ๊ะทำคลิปไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เรื่องของการงานในปีนี้ King of Cups ตัวแทนราศีพิจิกเลยนะคะ เรื่องของงานเนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสได้ขยับขยายในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะได้ เขาเรียกว่าอะไรได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้ มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าเป็นการ เลื่อนตำแหน่งแบบ คุณเองมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วคุณอาจจะรู้สึกกดดัน เหมือนเหมือนลึกๆแล้วจริงๆอะ ใจหนึ่งคุณก็อยากจะเลื่อนตำแหน่ง แต่อีกใจหนึ่งคุณก็ไม่อยากเลย เพราะคุณรู้ว่า เออเงินเดือนหรือผลตอบแทนที่คุณได้กลับมาเนี่ย มันไม่คุ้มค่าเหนื่อยกับภาระที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ แต่ก็ถือว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะ คุณจะรู้สึกอึดอัดแบบเนี้ย เพราะว่ามันมาพร้อมพร้อมกับไพ่แฮงแมนนะคะ ทีนี้ก็ ถ้ามองว่าเป็นประสบการณ์ เอ๊ะว่าโอเคนะ แต่ว่าแบบถ้าคุณรู้สึกว่ามันแบบอึดอัดมาก แล้วก็เหนื่อยมากจนคุณรู้สึกว่าคุณเครียดนะคะ คุณอาจจะต้องมองหา งานใหม่แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะในช่วงของดวงแต่ละเดือนนะคะว่าคุณมีโอกาสได้งานใหม่หรือเปล่าแต่ตอนนี้เอ๊ะคิดว่าการงานมันจะเหมือนเราขึ้นสูงอะว่าความรับผิดชอบมันก็เยอะนะคะเอ๊ะเอ๊ะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของ part หนึ่งของการทำงานนะ เดี๋ยวข้ามมาเรื่องของการเงินนะคะก็อย่างที่บอกนะ <laughs> จริงๆว่าถ้าได้เลื่อนเลื่อนตำแหน่งหรือว่าย้ายงานอ่าแม้กระทั่งย้ายงานนะคะเงินอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากคุณได้ไพ่สี่เหรียญนะคะในเรื่องการเงินเอ๊ะก็เลยคิดว่ามันก็พอกินพอใช้เอ่อในแง่ของว่าคุณอาจจะมีเหลือเก็บนิดหน่อยนะคะแต่การเงินเนี่ย มันตามมาด้วยไพ่เดทอะมันก็เลยอาจจะมีจุดเปลี่ยนนะคะของการที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเอาเงินนะคะไปลงทุนทำอะไรเช่นซื้อสลากซื้อพันธบัตรหรือว่าลงทุนอะไรประมาณนี้นะคะในการลักษณะ ในในลักษณะของที่เป็นแบบเงินออมอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเดทจริงๆหมายถึงการประกันก็ได้นะคะใบนี้นะ คือถามว่าเงินน่ะมันไม่ได้เข้ามาแบบสามารถจับจ่ายได้ฟุ่มเฟือยแต่ยังพอเหลือเก็บแบบเจียดไปลงทุนได้นะคะในพวกแบบเขาเรียกว่าหุ้นพวกออมทรัพย์อะประมาณนี้นะคะนั่นก็เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะส่วนเรื่องสุขภาพสุขภาพเอ๊ะคิดว่าเอ๊ะห่วงนิดหน่อยนะคะในเรื่องของอากาศเปลี่ยนนะคะเห็นไหมหน้าไพ่มีห้า ห้าเหรียญนะคะแล้วก็ระวังพวกแบบ เอ่อคุณปีนบันไดเปลี่ยนหลอดไฟอะตกจากที่สูงนะคะอันนี้ระวังแล้วก็อวัยวะที่มีเป็นคู่นะคะเช่นเช่นอะไรล่ะเช่นแขนเช่นขานะคะอ่าปากอันนี้ไม่ถือว่ามีสองนะ <laughs> ปกติปากก็มีหนึ่งเดียวนะคะอ่ะ ตาแบบนี้นะคะอวัยวะต่างๆนะคะซึ่งจริงๆเอ๊ะคิดว่ามันอาจจะไม่ได้หนักหนามากแต่อาจจะเหมือนแบบ ก็ระวังเอาไว้แล้วกันนะคะใครที่รู้ตัวว่าตัวเองมีปัญหาบางอย่างเช่นเอ่อ ไตปอดหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ให้ไปหาคุณหมอแต่ไม่ต้องวิตกเกินไปเพราะว่าอันนี้คือคลิปทั่วไปอย่างที่เอ๊บอกนะคะเป็นแค่คำเตือนอย่าจิตตกนะคะอ่ะ เอ๊ข้ามมานะคะสำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะที่เอ๊จะดูให้ก็คือว่าปีหกสองนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเอ๊แนะนำให้ไปทำบุญอะไรที่ไหนยังไงนะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะแนะนำเลยนะคะมีโอกาสไปไหว้พระแม่อุมาหรือพระแม่ลักษมีนะคะหรือถ้าเป็นไปตามวัดก็สามารถไปสักการะพระสังกัจจายก็ได้นะคะไปไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะหรือว่าจะเช่าบูชาท่านมาพกติดตัวก็ได้นะคะ จะเห็นนะคะว่าหน้าไพ่มีไพ่ The World อันนี้ The World จริงๆก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะก็อันนั้นก็จะเป็นวิธีเสริมดวงที่สามารถทำได้ตามความศรัทธานะคะไม่จำเป็นต้องเป็นวัดไหนอะไรยังไงถือว่าคุณรู้สึกว่า เห็นสมมติว่าไปที่ตู้เช่าอ่ะพระ เห็นอันไหนชอบก็อันนั้นเลยได้นะคะไม่ต้องไปซีเรียสมากสุดท้ายแล้วคนเรานะคะ คิดดีทำดีทำให้ถูกต้องตามศีลธรรมอันดีแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะโชคดีนะคะในปีสองห้าหกสองค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ